สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันมื้อนี้กับเช้าๆวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ เปิดหน้าต่างออกมาทำความสะอาดก็จักว่ามีเหตุอีหยังดอกค่ะ เห็นฮอมาหับอันมาลงตั้งแต่เช้าๆพุ่นน่ะ มีอยู่สองอย่างถ้าบ่เกิดอุบัติเหตุมีคนตายก็ต้องมีคนเจ็บป่วยกะทันหันล่ะค่ะ โอ้ย เปิดร้านมาเช้านี้ สาวผู้ดีเทินมาทำความสะอาดแต่เช้าค่ะก็เลยได้ยินเสียงฮอมาลงก็เลยมาเปิดหน้าต่างเบิ่งพี่น้อง จะต้องมีเหตุเกิดขึ้นในหมู่บ้านล่ะค่ะบ่ทันได้ไปสืบ เดี๋ยวสายๆอั่นลูกค้ามาสิไปสืบเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ผู้เฒ่าผู้แก่ทีมงานของสาวทั้งสาวผู้ดีเทินก็สวยแต่ก็รวยมากแล้วก็อีหลาน้อยน้องนี่นาใครจักรจันนี่แหละค่ะเบิ้งอย่ากัดฝาเบียร์ลูก เจอกันวันนี้วันพฤหัสบดีเนาะค่ะเนาะ เจอกันก็ตอนเที่ยงๆนะคะอึมครึมค่ะฝนตกอีกแล้วพี่น้องหลังจากที่แดดมาสองมือค่ะแล้วก็ฝนตกโอ้ย อุณหภูมิบรรยากาศแม่ค่ะสาวผู้ดีเทินก็ตามน้ำบ่ทันอีหลาหิวนอนจะลูกสวัสดีค่ะคนน่ะมึงสวัสดีค่ะไอพอดคนน่ะไอพอดเอ้ยไอเลออนเอ้ย ไอพอดไอเลออน ไม่เล่นน้ำลานี่เร็ว ไอเลออนชอบใครละบอ ไอพอดก็จะไปเล่นแต่กลางหนทางเลยเด้ออีแม่ไล่คุกเด้ อืม มื้อเช้านี่เนาะค่ะเนาะตั้งตอนแปดโมง ตอนแปดโมงละค่ะสาวผู้ดีเทินไปทำความสะอาดก็สิมีฮ้อเนาะค่ะเพิ่นลงมาหับ คนป่วยหรือคนตายก็บ่รู้ดอกพี่น้องบ่ทันได้ไปสืบข่าว <laughs> ได้ยินได้อันเห็นได้ได้ยินแต่เสียงฮ้อตุ่ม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 มาลงอยู่ข้างสนามฟุตบอลล่ะค่ะ สาวผู้ดีเทินกับอีหลาหน่อยกับพระเอกก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณจากใจอีหลีขอบคุณที่ <laughs> ลงคลิปใดให้กับมาปูสาดนางเว้านำสาวผู้ดีเทินกับว่าท่านใดอันตอบคอมเมนต์เด้อค่ะแต่ปานนั้นก็มีคนมาเบิ่งอุ้ย ไปอ่านเห็นคอมเมนต์อันคลิปอันมือว่านสาวผู้ดีเทินลองสารพันเนาะค่ะเนาะโอ้ยข่อยก็ลองตามป้าตามดงไปจังซั่นล่ะพี่น้องเห็นเพิ่นบอกว่าอันชอบเสียงร้องว่าซั่นโอ้ยขอบคุณเด้อค่ะข่อยก็แห่งตะหลงตัวเองห้ามข่อยแน่ห้ามข่อยแน่พี่น้องอย่าเว้าหลายอย่าร้องหลายมันบ่ม่วนดอกห้ามข่อยแน่ข่อยแห่งมักย่องอุ้ย เบ้ให้หยังล่ะสาวเธอนี่แสดงตีบทแตกเนาะพุ่นปะเต็มมาแล้วพุ่น เออประภัยเอ้ยคุณลุงเป็นจังไดแน่เนาะมื้อนี้ ขอให้คุณลุงเศร้าไวๆเด้อ จ้าสายลูกเอาหยังโอ้เอาโบรดโอ้เอา telephone ป้าป้านี่ telephone ป้าป้า ลูกค้าบ้านนี่โทรมาสั่งของเนาะค่ะพระเอกเพิ่นก็นั่งเว้ากับอัน อันผู้รับเหมาอิหยังก่อนล่ะ ผู้ติดตั้งเครื่องดื่มเครื่องอันติดตั้งเครื่องกดเครื่องดื่มมันอยู่ร้านมาอยู่ค่ะอยู่ข้างนอกมันคุยกันอยู่ข้างนอกสาวผู้ดีเทินกับอีหลาก็เลยมันนั่งฝอยแจ๊ะๆในห้องค่ะจังน้อยก็เป็นครึมๆสิได้พาลูกออกไปเลาะน้ำมูนี่ล่ะค่ะเลาะอยู่ร้านนี่ล่ะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกดอกมื้อนี้ ให้แม่เว้าแน่ อาจารย์ ปะเต็ม ปะมีนปะพายพุ่นน่ะ ไอพอดเอ้ยไอเล่ออนเอ้ย โอ้ยลูกสาวก็ได้เป็นสีหม่นๆได้พี่น้อง ไปบ๊ายบายกันเรื่องคลิปนี้พี่นี่กันแม่กับสินั่งฝอยสมีก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าค่อยว่ากันไหมเอาบ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบอกคุณยายแดงก่อนคุณยายแดงเอ้ยพาคุณตาไปประเทศไทยกินตำบักหุ่งกินยำไข่แมงดาเพื่อหลานนี่เด้อเห็นเพิ่นไปเมืองไทยก็อยากไปอยู่เด้อค่ะ แต่เจ้าของก็ไปยังบ่ทันได้มันยากเนาะค่ะเนาะภาระหลายอย่างจังว่าล่ะค่ะอย่าไปดึงอันนี่ของอีพ่ออ่ะบ๊ายบายลูกอ่ะบ๊ายบายแล้วล่ะบัดนี้บ๊ายบายอีหลีค่ะบ๊ายบายอีหลาพุ่นแม่บ๊ายบายพุ่นแม่บ๊ายบายพุ่นแม่บ๊ายบายกังฟูอิชะโอ้ยกังฟูเอามวยไทยมวยไทยเอ๊ยกตั้งการขึ้นดีๆเนี่ยมวยไทยพุ่นแม่เนี่ยแม่มวยไทยเอ๊มาแล้วยังไปเก็บก้อนหินมาลูกมาว่าสิบ่พาเพิ่นออกมาล่ะพี่น้องเห็นฝนลิ้นลิ้นลงมาแต่กะเลียโตนเพิ่นพอเพิ่นว่าพาลูกออกไปจะข้าวแน่เพิ่นได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์แน่ว่าซั่นเก็บก้อนหินค่ะ <laughs> โอ้ยสุดมันใหญ่โพดติลูกเอ้าเธอก็มีความพยายามเนาะอ่ะลุกขึ้นมานี่จ๋าลุกลุกขึ้นแล้วจุ้มโอ้ยคือดึกมาไกลเถอะว่าลุกขึ้นแล้วแม่ใส่รองเท้าคู่ใหญ่เพิ่นโพดเพิ่นย่างบ่ถนัดลุกขึ้นแล้วลูกลุกขึ้นลุกขึ้นรถก็เป็นสีหลายๆมื้อนี้เนี่ยรองเท้าหลุดแม่จะได้ไปเปลี่ยนรองเท้าให้แล้วนี่เพิ่นย่างบ่ถนัดค่ะโอ้ <laughs> ไปเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ให้เพิ่นแล้วค่ะคู่นั่นใหญ่ย่างยากคู่นี้เป็นเป็นสีน้อยๆอีกละแต่มันบ่มีแนวพอดีโอ้ <laughs> เบิ่งแม่เก็บให้ขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลยลุกขึ้นทีละลูกแน่มีการย่างเขาซ้องได้เสย จุนน่ะมีการโยนก้อนหินปุ่นเด้อ <laughs> เล่นแบบล้มลุกคลุกคลานอ่ะโยนมาให้แม่แล้ว โยนมา อึ๊บ โยนมาให้แม่แล้ว เอ้ย
Hm? Hm? Alles gut. Jetzt erzählt sie was, hä? Jetzt erzählt sie was, hä? Hm? Komm da. Nicht weg. Komm, da. Ja, komm. Ah ja, komm jetzt. Ja, alles gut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 , da oben. Alles gut. Komm da, schau. Ja, Rena, leck doch.
<laughs> สิบสี่
Ja, ja. Ah, ja. Ja, ist gut, jetzt hier auch, ist gut. Ja. Komm, bring. Mhm. Mhm. Ja, los, bring ich mal in Gang. Jo, los, mal die bring in Gang.